รหัส เจ็ดหกสองแปด ค่ะ เจ็ดหกสองแปด คุณพี่ใบนี้สวยมาก สามช่องใช้งานใบใหญ่ๆ แล้วก็สะพายเข้าไหล่คือวงแขนนี่กว้างเลยสบายๆนะ พอดีเสื้อกัญญาเป็นระบายเห็นวงแขนไม่ชัด นี่วงแขนจะประมาณนี้เลยคุณพี่นะคะ สบายๆเลย รหัส เจ็ดหกสองแปด อันนี้เพิ่งเข้าเมื่อเช้านี้เลยนะคะ แล้วก็ลงระบบลงสต็อกเรียบร้อย สำหรับตัวนี้ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย งานหนังช้างนะคะ กัญญาลดหนักๆให้คนไทยไปเลยนะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว ครึ่ง ขอแจ้งเป็น สิบสี่ นิ้วเต็มดีกว่า มันปริมๆนะ สิบสี่ นิ้วเต็มนะคะ ความสูงอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วค่ะ ความสูง เก้า นิ้วกัญญาวัดตรงกลางเนาะ ตรงกลางมันจะเว้าลงไปคล้ายๆทรงแบบเสื้อกล้ามนิดนึงนะคะ ตรงกลางตรงนี้ความสูง เก้า นิ้ว ถ้าวัดเลยมาอีกนิดนึงก็จะประมาณ สิบ นิ้วครึ่งอ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ รหัส เจ็ดหกสองแปด นะคะ เจ็ดหกสองแปด งานหนังช้างค่ะคุณพี่ ซิปด้านหลังอันนี้กัญญาชอบมาก เพราะว่าใหญ่มาก กว้างมาก ใครที่ชอบงานช่องซิปล้วงด้านนอกกระเป๋านะคะ ใบนี้คือช่องซิปกว้างมากค่ะ ด้านหลังนะ กัญญาใส่โทรศัพท์ลงไปแบบหลวมเลยหลวม นะ เอาจริง กระเป๋าตังยาว เจ็ด นิ้วครึ่งเนี่ยใส่ลงไปยังเกือบได้เลยนะคะ ยังกลัวเลยใช่ไหมคะ ต้องไปเช็คซ้ำใช่ค่ะ อ่ะ มีมีค่ะ กระเป๋าตังใบยาวนะคะ เดี๋ยวกัญญาทยอยเปิดให้นะคะ มีนะคะ อ่ะ สองช่อง กระดุมแม่เหล็ก หนึ่งช่องซิปตรงกลางนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นงานเข้าใหม่มี สาม สีครบถ้วน สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ช่องตรงกลางคือกระเป๋าสตางค์ร่มพับสั้นใส่ได้ทุกไซส์ค่ะนะคะ ขวดน้ำใส่ได้ด้วยนะคะ กัญญาหยิบของใส่แบบแบบนี้เลยหลวมๆนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก ช่องใช้งานตรงกลางนะคะ จะเป็นงาน สอง pocket บวกด้วยช่องซิปค่ะ เพราะฉะนั้นช่องใช้งานครบนะคะ สอง pocket บวกด้วยช่องซิปค่ะ มีแบรนด์สแตมป์และป้าย Made in Thailand เรียบร้อยค่ะ ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้าสักหลาดนะคะ เป็นงานผ้าเนื้อนิ่มๆนะคะอ่ะคุณพี่ เจ็ดหกสองแปด สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เจ็ดหกสองแปด ตาลนะคะ พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อสีได้เลย เจ็ดหกสองแปด ตาลค่ะ เจ็ดหกสองแปด ดำนะคะ แล้วก็ เจ็ดหกสองแปด แทนค่ะคุณพี่